ญาณมันจะดีไหม ตอนนี้ก็อยู่สวนจตุจักร ตลาดจตุจักรเนาะ อันนี้ก็สิเป็นพิพิธภัณฑ์เด็กเนาะ นี่สิเป็นพิพิธภัณฑ์เด็ก เดี๋ยวเฮาสิไปย่างสวน ย่างตลาดกันก่อน เดี๋ยวพาทุกคนไปย่างตลาดก่อนเนาะ อันนี้สิเป็นตลาดปลาเนาะ
ขายปลา
ขายปลา ย่างกับพ่อบ้านก่อน พ่อบ้าน <laughs> มื้อนี้อากาศดีดี อากาศดี มีโอกาสก็เลยได้มาย่าง
ตาม
ใครอยากมาเที่ยวตลาดก็ตามมาเด้อ
35 นะครับ โทษนะครับ 35 นะครับ ครับผม
วัดอุณหภูมิด้วย พ่อบ้านเล็งมาเบิ่ง
ดู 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 อันนี้เกี่ยวกับปลากัดทั้งนั้นเนาะ
อันนี้สิเป็นโซนปลากัด จะเป็นโซนปลากัดเนาะ
นี่มาดูปลากัดป่า
อันนี้ปลากัดป่าบ่
แม่น ปูเรือ
ภูเรือ ข้างล่างนี่เป็นหยัง วางเหลือง ดูไปเรื่อยๆ อันนี้
สวยเนาะ มินิ
แฟนซีบ่
แฟนซี
อันนี้จะเป็นแฟนซี
แต่ว่าไอ้
นี่ไงตู้
ชั้นวาง ชั้นวางสวยดีเนาะ
ได้ชั้นวาง 450 อ๋อ อันนั้นมันจะเป็นแบบนั้นเนาะ จะเป็นตู้ไม่ใช่ชั้นวาง เออ ถ้าชั้นวางแบบนั้นเด้
เออ ก็นี่แหละยังว่าสวยดี แต่ว่ามักแบบเล็กนะ
เดี๋ยวเฮามาย่างเลาะเบิ่งก่อนเนาะ แล้วจั่งไปย่างนั่งเล่นอยู่สวน
เอาไลฟ์สดเราก็ยังสิกรอบๆหน่อยหนึ่ง
<laughs> ไม่เห็นน้ำก็สดชื่นล่ะ อันนี้ปลาอะไร
อาหารปลา
เออ ใช่ ใช่ วันนี้พาทุกคนมาย่างสวนตลาดจตุจักรเด้อ ใครอยู่ใกล้ก็แวะมาได้เนาะ พ่อบ้านสนใจปลาก็เลยพาพ่อบ้านมาเบิ่งปลาเนาะ
ปลาหมอ หมอสี
อันนี้สิเป็นหมอสีอ่ะ
แม่น ไม่ต้องไกลๆ ได้บ่
เอ๊ะ มันตายไปหรืออะไร ที่นึกว่ามีสองตัว แต่ก่อนเป็นหลายตัว
มันเป็นสูงๆ จังบ่เห็นขาคน
โอ้ย อันตรงนี้สวยมาก ลูกกบ กบนะ
กบด้วย
อันนี้จะเป็นปลาทอง ถุงละ 150 150 นะ สั้นวางเป็นไม้ก็สิแพงบ่
แพงอยู่คือกัน
บ่
นี่ประมาณแบบนี้ แบบนี้ สวยเนาะ แล้วว่าหากินคลิปออก
<laughs>